สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี เข้าสวนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปแต่งชุดทำงานก่อน ควันออกปาก เดี๋ยวพี่หมื่นเขาจะมาตัดหญ้าแถวๆนี้เนาะแม่ยายขอไปแต่งชุดก่อน แต่งชุดทำงาน ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ประมาณ 5 องศาตอนนี้นะ ตัดแบบนี้จะไปเหลือละดอกไม้ยาย <laughs> แฟนยายเขาไม่อยากให้ไอ้นั่น เพราะว่าอะไรอะเพื่อนๆ ถ้าปลูก แกไม่อยากให้ปลูกอย่างอื่นแถวๆนี้นะ เพราะว่าเห็นไหม ถ้าตัดอย่างนี้มันเร็ว มันง่ายดี แต่ต่อไปมันก็ตัดไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันจะมีดอกไม้ขึ้น แกก็เลยมารีบตัดออกนี่ อย่างนี้มันเร็วใช่ไหม ถ้าไม่ใช้เกี่ยว เกี่ยวเอาแบบยาย กว่าจะเสร็จ แต่ตัดได้แต่ตอนนี้แหละ ต่อไปก็ตัดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดอกไม้มันจะขึ้นแล้ว ดอกสีเหลืองๆเนาะ เดี๋ยวยายจะมาเคลียร์ๆทำความสะอาดแถวนี้ เดี๋ยวยายมาทำแถวนี้ก่อน เพราะว่าตรงนั้นกลัวไอ้มันกระเด็นเข้าตาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนยายเขาจะมาทำความสะอาดบันไดเนี่ยเนาะ เห็นไหม ใบมงใบไม้มันร่วง เดี๋ยวยายขอทำแถวนี้ก่อน เนี่ย ตัดดอกมงดอกไม้ออก ดูเพื่อนๆ หนูมันกินกุหลาบ ดูนะ นี่แหละยายถึงไม่อยากซื้ออะไรมาปลูก ซื้อมาแพงๆ เอาไปกินหมด
Fisch das alte Zeug aus dem Teich auch raus da. So viel wie möglich.
Hast du gefunden im Wasser? Ja, okay. So viel wie möglich da. Und wegschneiden, was noch geht. Lieber jetzt ein bisschen mehr Zeit da nehmen und dann in Ruhe, nicht jeden Tag anfangen.
โอ้ kann nicht wahr sein. Gibt es hier Hunger, hä? Hunger.
Da, wenn du sowas im Gras siehst, immer aufheben. Ist schon wieder in der Maschine gewesen. Glück gehabt, dass nicht kaputt gegangen ist.
นี่นะคะเพื่อนๆแถวๆนี้ มีแต่ดอกโบตันทั้งนั้นเลยนะคะเนาะถ้าใครเป็น FC เก่าก็จะเห็นเนาะ ยายถ่ายให้ดูทุกปีทุกปีเนี่ยโบตันเนี่ยสีขาว ตรงนี้โบตันสีขาว อันนี้ก็โบตัน ไม่รู้มีรูปเก่าอยู่หรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวยายจะเอามาให้ดูนะ เนี่ยข้างล่างเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมากวาด ข้างบนเนี้ย ยายจะพาไปดูไอ้ดอกแรกมันขึ้นแล้วไอ้มันออกหัวมาแล้ว เนี่ยอันเนี้ยจะบานออกดอกแรกเลย ดอกใหญ่นี่ ออกหัวมาเต็มแล้วนี่โอ้ยหักโอ้ยเพื่อนๆยายโดนหัก เนี่ย มีแต่ดอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวรอดูกันเด้อ <laughs> เปลี่ยนชุดใหม่แล้วเพื่อนๆ <laughs> มันร้อนมันร้อน ทำงานแล้วมันร้อน แฟนยายก็คนฟืน คนฟืนเอาไว้ในโรงรถ คิดว่าพรุ่งนี้ก็ ฝนจะตกแล้ว เนี่ย วันนี้แหละวัน ท้ายที่อากาศดี ต่อไปมันก็ไม่ติดลบหรอกอากาศก็อุ่นอยู่นะ แต่ว่าฝนมันจะตกเนาะ ทำไปเรื่อยๆ อากาศดีๆ ก็ทำเท่าที่ทำได้แหละเพื่อนๆ แต่ถ้าจะให้มันเนียบเหมือนสวนคนอื่นเขาน่ะ ไม่เอา <laughs> เฮตาบอกแล้วชอบอะไรที่ ง่ายๆ สบายๆ รวดเร็ว เนาะ ไม่ต้องไปเลียนแบบใครเพื่อนๆ ใครจะทำยังไงก็เรื่องของเขา เออ เอาให้มันแหวกแนว <laughs> เอาให้มันแหวกแนวกว่าคนอื่นเขานะ เข้าใจไหม คนอื่นเขาจะทำแบบโอ้โห สวยงามเนียบ เราไม่เอา <laughs> เราเอาแบบสะดวกสบายของเราเนาะ มาที่นี่เดี๋ยวก็จะทำตรงนี้นี่ ตัดไอ้พวก ต้นแกนตะวันออกเนาะนี่ แถวๆนี้ อากาศดีๆก็ทำไป เดี๋ยว <laughs> ฝนตกมาอีกก็ทำไม่ได้ หนาวมาอีกก็ไม่รู้มันจะหนาวมาอีกหรือเปล่า จริงๆหน้าหนาวมันก็ยังไม่หมดนะ เนาะแต่ตอนนี้มันโอ้โหอากาศดีมาก วันนี้น่าจะ8 องศาหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าไม่มีลมมันก็โอเคอยู่เนาะ มันแห้งแล้วยายจะเอาเป็นท่อน มองเห็นปะจะเอาเป็นท่อนเนี้ยไปทำ เผาฟืน เนี่ยนะคะ อันนี้เราก็ไปทิ้งไว้ในขยะให้เขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมัก เนาะ นี่ไงแกนตะวันเพื่อนๆ นี่ เอาไปตำกินก็ได้ เอาไปต้มกินเป็นผักก็ได้ กินเล่นๆก็ได้ นี่ เห็นไหม อันนี้ยายไม่ได้ปลูกไว้กินหรอก เพื่อนให้มายายก็มาขุดๆถมๆไว้ ที่นี่ขยายไปเยอะแยะเลย เป็นดอกไม้ก็ได้เนาะ นี่เห็นไหม มันล้มเต็มเลยนี่ เนาะ ส่วนตรงนี้ ออริกาโน ออริกาโนนี่เห็นไหม ขึ้นมาเต็มเลยนี่ ส่วนตรงนี้ดงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดอีก ปล่อยไว้ก่อนนะ ไปเข้าบ้าน <laughs> ให้ลูกสาวเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวจะไปทำงานหน้าบ้านละ ว่าจะมาถอนหญ้าแถวๆนี้เพื่อนๆ <laughs> 11 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อนเนาะ นี่ แถวนี้มันมีดอกไม้ด้วยนะเนี่ย ดอกไม้ อันนี้ดอกไม้นี่ นี่ ถอนพวกนี้ออก ต้องใช้มือถอนอย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าอยากให้มีดอกไม้ก็ต้องเนี่ย เพราะว่าคราวก่อนนั้นยายเอาดอกไม้มาโรยไว้ เดี๋ยวถอนออกยายจะเอาดอกไม้มาโรย ดอกผีเสื้อ เนี่ยยาย ไหนๆก็ถอนหญ้า สวยนะดอกผีเสื้อน่ะ เดี๋ยวถอนออกยายจะเอามาโรยอีก วันก่อนยายแค่ลองโรยๆดู ไหนล่ะ ไปไหนหมดแล้วอะ วันก่อนเห็นมีอยู่นะแถวๆนี้ ดอกผีเสื้อ เนี่ยนะ ถ้ามันมีดินอย่างนี้ เมล็ดมันร่วงมา มันก็ขึ้น แต่ถ้าหญ้ามันขึ้น แต่มันไม่โต มันก็ตายเนาะ เออ ไหนล่ะ ยายเห็นมีอยู่นะ ตอนนี้มีแต่หญ้า <laughs> มองไม่เห็นดอกไม้เลย เออ เนาะ เดี๋ยวถอนออก เดี๋ยวจะเอามาโรยอีก มีเมล็ดอยู่ ไปเพื่อน ยายขอไปกินข้าวก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรวันนี้ ลมมาแล้ว โอ้ มืดมาอีกแล้วนู่น พรุ่งนี้ก็จะตกแล้วฝน ไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นดอกไม้กันแถวๆนี้เพียบ